ตอนนี้ขยับมาที่โครงการดีๆเพื่อสังคมนะคะ ที่นอกจากจะได้ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานแล้วเนี่ยยังเป็นการส่งมอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆด้อยโอกาสอีกด้วยค่ะ
ออกสตาร์ทอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับโครงการ2ล้อเพื่อน้องของขวัญเพื่อโลก โดยได้รับเกียรติจากดรจรินทร์สวนแก้ว ประธานมูลนิธิ 5 ธันวามหาราช เป็นประธานปล่อยขบวนทูตจักรยาน ทั้งยังได้มอบธงชาติธงตราสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้กับคณะปั่นจักรยานไปประดับรถนำขบวน สร้างขวัญและกำลังใจด้วยล่ะค่ะซึ่งโครงการดีๆแบบนี้ทีวีบุรพาจัดทำขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 88 พรรษา ยังถือเป็นการรณรงค์รับบริจาคจักรยานใช้แล้ว เพื่อมามอบให้กับเด็กด้อยโอกาสในโรงเรียนและจังหวัดต่างๆอีกด้วยค่ะ
เป็นการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่ ของชาวจักรยานทั่วประเทศนะครับได้สำเร็จ นะครับคือวันนี้มันเป็นนิมิตหมายว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับมันสำเร็จแล้วการตอบรับในเรื่องของการบริจาคจักรยาน ก็ ตอนนี้ ผมว่าน่าจะทะลุ600-700 คันแล้ว
อย่างพวกเราถ้าอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะใช้จักรยานเพื่อเดินทางบ้างแต่หวานว่าน้อยเนาะส่วนมากก็จะเป็นแบบกีฬางานอดิเรกหรือเสาร์อาทิตย์ไปปั่นกันกับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเราเอาไปให้น้องๆเขาเนี่ยคือเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันปั่นไปเรียนปั่นไปทำงานบางคนอาจจะช่วยปั่นไปขายของช่วยพ่อแม่ขายของอย่างเงี้ยหวานว่ามันเป็นสิ่งที่ คลิกแล้วก็เปลี่ยนคุณภาพชีวิตเขาเลย
ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการติดตามรายละเอียดได้ที่ www.2ล้อเพื่อน้อง.com ค่ะ